พัสดุค้างอยู่โลจิสติกส์นานเกินกว่าปกติ แก้ไขอย่างไรดี ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับพัสดุของเรานะคะ ค้างอยู่โลจิสติกเนาะ อาจจะค้างเป็นเวลา สามวัน สี่วันนานเกินกว่าปกติ ซึ่งไม่มีการอัปเดตข้อมูลเลยนะคะ ว่าตอนนี้พัสดุของเราถึงไหนแล้วบ้าง นอกจากค้างอยู่ที่เดิม ซึ่งของน้ำเนี่ยก็เจอปัญหาที่ค้างอยู่โลจิสติกเป็นเวลานานกว่าปกติเกือบหนึ่งสัปดาห์นะคะ และน้ำก็ได้ทำการหาวิธีแก้ไขจนได้รับพัสดุ ซึ่งน้ำก็จะมาแบ่งปันทุกท่านว่าวิธีแก้ไข ในการที่พัสดุของเราค้างอยู่สถานที่เดิมๆเป็นเวลานานเกินกว่าปกติเนี่ยจะต้องทำอย่างไร อันดับแรกค่ะ ถ้าใครเจอปัญหาแบบเดียวกันกับของน้ำนะคะ ก็ให้เราเนี่ยโทรเข้าไปที่ call center ซึ่งหมายเลข call center ตัวนี้จะเป็นของ Flash พัสดุของใครที่ใช้ขนส่ง Flash ก็ให้เรากดไปที่แอปการโทรแล้วก็โทรไปที่ หนึ่งสี่สามหก นะคะ ส่วนของใครที่ใช้ขนส่งอื่นๆนอกเหนือจาก Flash เนี่ย ก็สามารถเช็คหมายเลข call center ได้ที่ Google นะ โอเค หลังจากที่เราได้เบอร์ call center ของขนส่งนั้นๆแล้ว ก็ให้เราทำการโทรเข้าไปแล้วไปบอกเขาว่าพัสดุของเราเนี่ยค้างอยู่นี่นะ เป็นเวลา สาม วัน ช่วยตามให้หน่อยได้ไหม ของใครที่ติดต่อกับเจ้าหน้าที่ผ่านเบอร์ call center ไม่ได้ ต่อมาวิธีการที่สอง ก็ให้เราเข้าไปที่แอป Flash Export ซึ่งแอปนี้เราสามารถดาวน์โหลดได้ที่ Play Store ค่ะ หลังจากนั้นพอเรามีแอปพลิเคชันนี้แล้วก็ให้เรากดไปที่แอป จากนั้นก็กดมาที่หน้าหลัก และให้เรากดไปที่ Chat ตัวนี้นะคะ เป็นการคุยกับ call center โดยตรงเลย จากนั้นระบบเขาก็จะขึ้น ด้านล่างแบบนี้ค่ะ ติดต่อพนักงาน ก็ให้เรากดไปที่ติดต่อพนักงาน จากนั้นเขาก็จะขึ้นแบบนี้ จะขึ้นบอกว่าขอบคุณสำหรับการติดต่อ รบกวนรอสักครู่เจ้าหน้าที่ อ่า เขาก็จะบอกให้เรารอเจ้าหน้าที่สักครู่นะคะ ทีนี้ค่ะ น้ำก็บอกไปว่าสอบถามพัสดุหมายเลขพัสดุแบบนี้ค้างอยู่โลจิสติกตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่แล้วก็ยังไม่ได้รับ ให้ทุกคนพิมพ์ตามน้ำได้เลยนะคะ จากนั้นต่อมาคนที่ตอบของเราเนี่ยจะเป็น เอ ไอ เนาะ เอ ไอ เขาจะบอกว่าตอนนี้พัสดุของเราถึงนี่ถึงนั่นนะ แต่นี่ เอ ไอ อาจจะไม่เข้าใจความหมายของเรานะคะว่าความหมายของเราหมายถึงอะไร ต่อมาหลังจาก เอ ไอ ส่งข้อความนี้เสร็จเขาก็จะมีให้ เลือกหัวข้อคำว่าเร่งติดตามพัสดุ ก็ให้เรากดคำว่าเร่งติดตามพัสดุนะคะ จากนั้น เอ ไอ เขาก็จะตอบกลับเรามาเรามาว่าทางเราดำเนินการกดเร่งนำส่งพัสดุของท่านเรียบร้อยแล้วกรุณารอสักครู่ ซึ่งคำนี้ แน่นอนว่ายังไม่ได้คุยกับเจ้าหน้าที่แฟลตโดยตรง เพราะฉะนั้นน้ำก็เลยได้ทำการพิมพ์เสริมไปอีกว่าช่วยติดตามให้หน่อยนะคะ ต่อมาเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีซึ่งก็ผ่านไปสิบกว่านาทีเนาะ ที่เจ้าหน้าที่เขาจะกลับมาตอบเราค่ะบอกว่ากำลังติดต่อฝ่ายบริการลูกค้าคิวของเราคือคิวที่หนึ่งร้อยสิบแปดโอ้โห คิวยาวมากเลยนะคะทุกคน น้ำก็เลยไม่ทำการตอบกลับใดๆรอเจ้าหน้าที่ให้เขาพิมพ์มาหาเรานะคะ ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้ส่งแชทเข้ามาว่าสวัสดีนี่คือเจ้าหน้าที่เองกรุณาบอกชื่อบอกหมายเลขบอกเบอร์โทร ที่ต้องให้อ่าที่ต้องการให้ติดตามนะคะ ซึ่งน้ำก็ไม่ได้บอกอะไรเลยแต่เจ้าหน้าที่เขาก็ทำการ ตรวจสอบให้โดยตรงแล้วก็ให้ข้อมูลมาแบบนี้ซึ่งเขาบอกว่า กรุณารอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อมูลให้สักครู่ หลังจากนั้นนะคะน้ำก็ไม่ได้ทำการตอบใดๆเลยนะ ทีนี้ค่ะ พอเวลาผ่านไปสัก หนึ่งชั่วโมง ระบบเขาก็จะเด้งนะคะว่าตอนนี้สินค้าของเราเนี่ย กำลังจะถูกจัดส่งภายในวันนี้ซึ่งนั่นส่งผลให้เห็นว่าเจ้าหน้าที่เขาได้ทำการเร่งติดตามพัสดุให้กับเรา แต่ถ้าของใครนะคะที่มาแชทกับเจ้าหน้าที่ของขนส่งแล้วพัสดุของเราก็ยังอยู่ที่เดิม ก็ให้ท่านผู้ชม ส่งแชทเข้าไปหาร้านค้าที่เราสั่งซื้อเพื่อให้ร้านค้าได้เร่งติดตามพัสดุให้กับเราซึ่งร้านค้าเขาก็จะโทรไปที่ขนส่งเหมือนกับเราเนาะและหลังจากนั้นสินค้าของเรานะคะก็จะได้รับการอัปเดตสถานะจากที่ค้างอยู่โลจิสติกเป็นเวลาสี่วันห้าวันก็จะถูกจัดส่งให้เราภายในวันนี้หรือพรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ